อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาดูสูตรที่สองของสองตัวล่างนะคะ จะเป็นสูตรเก่านะคะ เอฟ ซี สูตรเก่านั้นคืออีกสูตรนะหลักสิบเขาจะหลุดไปนะคะ แล้วก็อีกสูตรหลักหน่วยมันหลุดไปนะคะ ก็เลยจะเอาสองสูตรนั่นนะมาจับคู่กันนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะ เอฟ ซี สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีๆนะคะ ในคลิปนี้ถ้าตั้งใจดูนะคะ ท้ายคลิปพี่ช้างน่าจะสรุปให้นะคะ อ่ะเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เราก็เอาสามตัวบนของงวดนี้นะคะเสียมาตั้งนะสองตัวล่างของงวดนี้เอามาตั้งนะคะ สามตัวบนของงวดนี้เอามาตั้งนะคะ ไม่สับสนเนาะดูซ้ำๆหรือว่าฟังซ้ำๆนะคะ มาคำนวณต่อกันเลยนะเอาสองบวกห้าเป็นเจ็ดค่ะบวกศูนย์ก็ยังเป็นเจ็ดนะเอาเจ็ดมาบวกเก้าคงที่นะคะ ก็เป็นหกค่ะ หก เจ็ดสองนะ เอาสองนี้บวกหกคงที่นะคะก็เป็นแปดค่ะ แปดสามสี่ค่ะจับคู่แป๊บนะ อ่าอันนี้จับคู่เสร็จแล้วนะคะเข้าที่มุมนี้เลยนะ ต่อกันงวดที่สองค่ะ เอาห้ามาบวกหกเป็นหนึ่งบวกสามเป็นสี่บวกเก้าคงที่นะคะ สามสี่ เก้านะคะ เอาห้านี้บวกหกค่ะก็เป็นหนึ่งค่ะหนึ่งหกเจ็ดค่ะอ่า อ่ะมุมนี้เลยนะคะ งวดที่สามค่ะเอาหกมาบวกสามเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ค่ะบวกเก้าคงที่อีกทีนะคะ ก็เป็นเก้าค่ะเก้า ศูนย์ห้าค่ะ เอาหกบวกหกนะคะก็เป็นสองค่ะ สองเจ็ดแปดค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เข้าที่มุมนี้เลยนะคะ มางวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เอาห้ามาบวกห้านะคะแล้วก็บวกแปดนะคะก็เป็นแปดค่ะบวกเก้าคงที่อีกทีนะคะเป็นเจ็ด เป็นแปดเป็นสามค่ะ เอาหกบวกหกนะคะก็เป็นสิบสองค่ะ อ่าสองเจ็ดแปดค่ะอ่ะทีนี้จับคู่กันนะอันนี้ที่เพิ่งออกไปนะคะ อ่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเห็นไหมคะ มาดูงวดที่จะออกนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสามตัวบนของงวดที่แล้วนะคะอันนี้สองตัวล่างของงวดนี้นะคะอันนี้ก็หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะที่เรามาตั้งนะ คำนวณกันเลย เอาสี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งค่ะเอาหนึ่งมาบวกเจ็ดอีกทีนะคะก็เป็นแปดค่ะบวกเก้านะคะ ก็เป็นเจ็ดค่ะเจ็ดแปดสามนะคะ เอาแปดตัวนี้บวกหกคงที่นะคะ สี่เก้าศูนย์ค่ะอ่ะจับคู่ก่อนนะคะตั้งใจดูให้จบนะคะในคลิปนี้สรุปสองตัวให้นะคะสองตัวล่างนะคะน่าจะไม่มีตัวอื่นแล้วนะถ้าไม่มีตัวอื่นแล้วก็น่าจะประมาณนี้หรือว่าถ้ามีตัวไหนที่มันเด็ดๆอีกทีพี่ช้างก็จะเอามาลงให้นะคะ ส่วน เอฟ ซี ที่พูดว่าเอ๊ะเข้าไปแล้วมองไม่เห็นมีแต่ตัวหนังสือบังนะคะ เอฟ ซี ต้องกดเข้าไปนะคะถ้าไม่ได้กดเข้าไปเท่ากับว่าเราก็แค่ดูผ่านๆเขาก็จะขึ้นตัวหนังสือมาบังแบบนั้นนะคะ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวจะพูดก่อนนะ ในนี้มีตัวที่ชนกันแน่นอนแต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะกลับกันนะคะ เออไม่รู้ว่าจะมาตัวกลับหรือตัวตรงนะบอกไว้ก่อนนะตัวที่ชนกันนะคะก็จะมีประมาณนี้นะ อ่าประมาณนี้นะที่เขาชนกัน อ่าเราก็ต้องกลับหัวกลับหางบ้างนะ เอฟ ซี เอาเป็นแปดหกหรือว่าสามหกเอ่อเจ็ดหกบ้างนะอ่ะพี่ช้างสรุปไปแล้วนะเดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ เขาจะเป็นสูตรเก่านะ เอฟ ซี สูตรเก่าก็คือแบบนี้นะ อันนี้ยังเข้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่เข้าตัวนี้ไม่เข้าเราก็เอาแค่ตัวนี้เอามาจับคู่กับอีกสูตรนะคะอ่ะอย่างเช่น ตัวนี้ไม่เข้าอันนี้เข้าใช่ไหมคะเราก็เอามาจับกับอีกสูตรหนึ่งนะคะเออก็น่าจะเข้าใจเนาะสูตรเก่างวดที่ผ่านมานี้รู้สึกว่าเราจับคู่ไม่ทุกคู่นะเราก็เอาสูตรที่เข้าเอามาจับกันอีกทีนะคะอ่าอันนี้ก็ สองสูตรนี้เขาจะชนกันประมาณนี้นะคะ ถ้ามีสูตรไหนที่มันน่าสนใจนะคะพี่ช้างก็จะเอามาลงให้อีกนะคะถ้าไม่มีก็น่าจะประมาณนี้นะคะอ่ะ capture ตัวนี้เลยค่ะ เอฟ ซี ต้องกลับเผื่อบ้างนะคะ เอฟ ซี สองสูตรนี้รู้สึกว่าเขาจะกลับกันนะคะอีกสูตรจะเป็นแปดเก้านะคะหรือว่าศูนย์แปดนะคะเขาจะกลับกันนะคะอันนี้จะเป็นตัวที่ชนกันนะคะอันนี้ตัวกันนะคะแล้วก็กลับหัวกลับหางบ้างนะคะ เอฟ ซี เออกลับเผื่อบ้างนะเออก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาสูตรเด่นบนมาเทียบชนกันนั้นเอามานำเสนอให้ เอฟ ซี นะคะแล้วก็มีหลักร้อยบนชนกันนั้นนะคะ เอฟ ซี อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอฟ ซี เก่าและใหม่นะคะก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังทุกท่านทุกคนเลยนะคะอ่าสวัสดีค่ะ